สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jub Studio ผมครูจุ๊บสอนตัดต่อวิดีโอครับ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการตัด background พื้นหลังของภาพนิ่งนะครับ ซึ่งสามารถจะเอาไปใช้ในงานในการทำของเราได้อย่างง่ายดายนะครับ โดยวิธีการนี้นะครับจะไม่ต้องลงโปรแกรมอะไรเสริมนะครับ เพียงแค่เข้าไปในเว็บเว็บหนึ่งนะครับ เว็บนี้คือเว็บ remove dot bg ครับเมื่อเข้ามาแล้วครับหน้าตาจะเป็นอย่างนี้ครับดูหน้าตาสวยเรียบง่ายนะครับไม่ไม่ไม่มีอะไรมากครับ ก่อนอื่นครับเราเริ่มโหลดโดยการมากดที่ปุ่ม Upload Image ครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับจะเป็นภาพที่เราเซฟไว้ในเครื่องเรานะครับ อันนี้เป็นภาพที่ผมเซฟไว้เพื่อทำงานนะครับ ลองดูนะครับมีหลายภาพเราลองมาดูภาพแรกก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองภาพง่ายๆกันนะครับ อันนี้เป็นภาพถ่ายที่อยู่กับ background สีเหลืองนะครับ อันนี้น่าจะตัดง่ายนะครับ เดี๋ยวลองดูลองมาเปิดดูนะครับ รอโหลดแป๊บหนึ่งครับสักครู่ไม่นานครับ โอเคนะครับดูภาพนะครับก็จะตัด background มาค่อนข้างจะเนียนครับโอเคเลยนะครับ ซึ่งภาพนี้ค่อนข้างจะง่ายครับเพราะ background ถ่ายกับ ตัวภาพสีเหลืองๆอันนี้ก็ง่ายนะครับ ซึ่งถ้าทำในโปรแกรม Photoshop ก็ ก็จะง่ายครับ ก็มีเครื่องมืออยู่แล้วนะครับ ลองดู ภาพอื่นนะครับที่มันยากกว่านี้นะครับ เอาภาพภาพนี้นะครับที่ถ่ายกับท้องฟ้า ด้านหลังนะครับ จะดูซิว่าจะตัดภาพคนออกมาได้ไหมครับเราดู โอ้โหครับนี่ถือว่าโอเคนะครับโอ้ยังตัดภาพได้เนียนนะครับ ซึ่งดูจากภาพนะครับ ก็สี กางเกงกับสี background ด้านด้านหลังนะครับ ค่อนข้างจะใกล้เคียงกันเลยนะครับ เป็นสีฟ้าอย่างนี้ครับ แต่ยัง เอ ไอ สามารถคัดเลือกออกมาได้นะครับ เป็นภาพที่ดีๆนะครับ เดี๋ยวลองดูภาพต่อไปนะครับ เอาภาพที่ค่อนข้างจะยากขึ้นหน่อยครับ ลองดูภาพนี้แล้วกันครับ ว่ามันจะเป็นภาพที่มี background สีดำปิดนะครับ ดูที่ว่าจะสามารถตัดออกมาได้ไหมครับ โอเคครับ ก็ยังเนียนครับ อย่างที่ภาพนี้ครับ สี background หลังกับผมเนี่ยค่อนข้างจะใกล้เคียงกันนะครับ ก็ยัง ตัดถือว่ายังใช้ได้นะครับ ยังคงสัดส่วนได้โอเคครับ เดี๋ยวลองดูอีกภาพครับ เดี๋ยวลองหาภาพยากๆนะครับ อันนี้นะครับ เป็นภาพที่นั่งอยู่กับพื้นนะครับ โอ้ครับ ก็ตัดออกมาได้ดีนะครับ ซึ่งด้านล่างเนี่ย เป็นภาพที่ผสมกันนะครับ ก็คือ จะมีพื้นของตัวรองเท้าครับกับหญ้านะครับที่ติดด้วยกันนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเมื่อตัดแล้วอ่ะถ้าเรายังดูว่าเรายังไม่ชอบภาพนี้ เราสามารถจะกด edit เพื่อจะแก้ไขได้นะครับ โดยเรามาที่ตรงนี้นะครับ แก้ไขนะครับ กด edit นะครับ ซึ่งเมื่อเข้ามาใน edit นะครับ เราสามารถมีโหมดในการแก้ไข ได้หลายโหมดนะครับ อย่างเช่นถ้าอย่างรูปนี้ครับ ถ้าเราต้องการแค่ทำให้เบลอฉากหลังครับ ไม่ไม่ใช่การที่จะลบทั้งหมดนะครับ เราสามารถมากดตรงเบลอตรงนี้ได้ครับ นะครับ อันนี้จะเป็นการเบลอภาพนะครับ ซึ่งมีระดับความเบลอได้หลายระดับนะครับ ตามที่เราต้องการนะครับ สามารถทำได้นะครับ หรือถ้าเราต้องการจะ แทรกภาพอย่างอื่นไปครับ อย่างเช่นภาพวิว นี่นะครับ ก็ทำได้นะครับ อย่างนี้เลย ต่อไปครับในในการลบนะครับ ถ้าเกิดเราต้องการ จะไม่เอาลบทั้งหมดนะครับ อย่างเช่น ถ้าภาพนี้ผมต้องการที่จะให้คงพื้นรูปสนามหญ้า เราสามารถกดตรง erase restore ตรงนี้ได้นะครับ ซึ่งเราก็มากดตรงปุ่ม restore ตัวนี้นะครับ แล้วถ้าเกิดเราสมมติต้องต้องการพื้นสนามหญ้าเพิ่มนะครับ เราก็สามารถวาดเพื่อให้มัน กลับคืนมาได้นะครับ อย่างนี้นะครับ สมมติเราต้องการพื้นสนามหญ้า ก็เอามาครับปรับ นะครับ อันนี้เราก็จะได้ ส่วนที่เราอยากจะให้มันกลับมาได้นะครับ ตรงนี้ พอเราทำเสร็จนะครับ เราก็สามารถแทรก background ไปได้ครับ อย่าง เราเอาลบแค่นี้นะครับ แล้วก็ ที่เหลือนะครับ เราอาจจะเป็นภาพ background อย่างอื่นนะครับ เราก็ใส่เข้าไปได้เลยนะครับ อย่างนี้นะครับ นี่ครับ เราสามารถจะแทรก background อย่างอื่นไปได้ด้วยนะครับ อย่างที่เราอย่างนี้เราเปลี่ยน background ไปเลยนะครับ เป็นรูปเหมือนนั่งริมรั้ว หรือ นั่งริมกำแพงประมาณอะไรประมาณนี้นะครับ ที่เราทำได้นะครับ หรือถ้าเราต้องการ background ที่เป็นสีครับเราก็สามารถเปลี่ยนสีสันได้ตามรูปแบบที่เราต้องการมีตรงนี้เลยนะครับ ถ้าหรือถ้าเป็นตัว transparent เหมือนเดิมก็ได้นะครับ ซึ่งเมื่อเราทำเสร็จแล้วนะครับ เราสามารถจะดาวน์โหลดไปครับ ตรงนี้ครับปุ่มดาวน์โหลด เราสามารถดาวน์โหลดภาพไปได้เลยนะครับ ซึ่งภาพที่เราดาวน์โหลดไปนะครับ ก็จะเป็นภาพเป็น พี เอ็น จี ครับ อันนี้สามารถเอากดโอเค แล้วก็ดาวน์โหลดไปใช้ได้เลยนะครับ เป็นภาพ ที่ background ใสนะครับ ทำได้นะครับ ต่อไปเรามาดูภาพอื่นๆนะครับ อันนี้เป็นภาพพระสงฆ์กับพระพุทธรูปด้านหลังนะครับ ซึ่งมาดูตามนี้นะครับ เราต้องการทดสอบ เอ ไอ นะครับ ว่า เอ ไอ จะจับภาพได้ไหมครับ ถ้าเราต้องการเฉพาะเฉพาะภาพพระสงฆ์นะครับ ไม่ได้เอาภาพพระพุทธรูปครับ เอ ไอ จะจับได้ไหมครับ นี่ครับ เอ ไอ ก็จะจับไปเป็นภาพพระสงฆ์นะครับ ตัวภาพพระพุทธรูปก็จะหายไปนะครับ ซึ่งในตอนนี้ครับ ถ้าเกิดเป็นรุ่นที่ใช้ฟรีครับ เราสามารถดาวน์โหลดภาพนะครับ เป็นเป็นขนาด หกหนึ่งสองคูณสี่ศูนย์แปด นะครับ ตัวนี้ก็จะโหลดได้ประมาณแค่ขนาดนี้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราต้องการโหลดไซส์เต็มของมันนะครับ ตัวนี้เราก็ต้องกดดาวน์โหลดตรงนี้ครับ ก็ต้องสมัครล็อกอินอีเมล ซึ่งเดี๋ยวเราจะลองสมัครดูนะครับ เมื่อเราเราสมัคร ซึ่งเมื่อถ้าเกิดเราสมัครเข้าไปนะครับ เราสามารถจะโหลดด้วยภาพเต็มนะครับ ได้หนึ่งภาพนะครับ แล้วก็ส่งภาพ preview ด้วย เอ พี ไอ นะครับ ฟรี ห้าสิบ ภาพต่อต่อเดือนครับ ต่อไปครับ เดี๋ยวเราจะมาทดลองภาพนะครับ ที่เป็นภาพวิวแบบนี้นะครับ ที่ไม่รู้ว่าอันไหนเป็น background หรือพื้นหน้าพื้นหลังนะครับ ดูซิว่ารูปสามารถจะทำออกมาได้ไหมครับ ลองดูภาพนี้นะครับ เป็นภาพวิวนะครับ ไม่มีฉากหน้า ดูซิ เอ ไอ มันจะสั่งมายังไงครับ อันนี้เป็นการทดลองนะครับ อ๋อภาพภาพมันจะโชว์ขึ้นมานะครับว่าไม่สามารถจะทำการตัดได้ครับเนื่องเนื่องจากไม่มีพื้นหน้าพื้นหลังครับ เอ ไอ ทำไม่ได้ครับ ก็ตามคาดครับก็ไม่น่าจะตัดมาได้ครับ หรือว่าที่คาดไว้อาจจะตัด background คือเป็นฉากวิวหน้ากับ ท้องฟ้าหลังนะครับ อันนี้โปรแกรมไม่สามารถทำได้ครับ เราลองดูเล่นๆครับ ไหนลองดูอีกอันครับ มีคนแต่คนเล็กๆอย่างเงี้ย ดูซิโปรแกรมจะทำได้ไหมครับ นี่อันนี้ก็จะตัดออกมาเละๆนะครับ อันนี้เป็นการทดลองโปรแกรมนะครับ ลอง เอ ไอ ดูว่าจะสามารถทำอะไรได้บ้าง นะครับ ก็ ก็ตามคาดครับ ไม่ไม่ได้นะครับ ถ้าเรา มาก็ edit เอานะครับ ก็ก็ยากครับ ไม่ ไม่ควรจะ ทำนะครับตรงนี้ นะครับจริงๆคนก็ต้องอยู่ตรงนี้นะครับ เราก็ ทดลองดูครับ อันนี้ไม่ได้ครับ อันนี้ ไม่ผ่านนะครับ ซึ่งก็ทดลองนะครับ เป็นการทดลองไหนลองดูภาพน้ำตกอันนี้ ไม่ได้เหมือนกันครับ อันนี้ ก็เป็นการทดลองให้ดูคร่าวๆครับ ทดลองดูเล่นๆนะครับ ไม่มีอะไร ซึ่งในการอัปโหลดไฟล์นะครับ เราอาจจะไม่ต้องเซฟมาจากในโปรแกรมได้นะครับ เราสามารถจะอัปโหลดเป็น ยู อาร์ แอล ของของภาพไปได้นะครับ ซึ่งเราลองมาดูในเว็บนะครับ เราก็เปิดหาตามเว็บฟรีต่างๆครับ ถ้าเราไม่ต้องการเซฟมาในเครื่องเราก่อน เราจะตัดนะครับ เรา แล้วก็ เลือกมาเลยครับ อย่างภาพนี้ครับเราผมต้องการเอาภาพนี้มาตัด background แล้วก็แค่คลิกขวานะครับ เลือก copy image location ครับ พอ copy ไปแล้วครับ แล้วก็กลับมาที่ ตัวเว็บของเราครับ แล้วก็ กด คลิกขวาไป กดวางครับ แล้วก็กดโอเคครับ มันก็จะเป็นภาพเข้ามาเลยนะครับ โดยเราไม่ต้องมาโหลดครับ ก็สามารถนำไปใช้ได้เลย วันนี้ครับก็เป็นการจบการแนะนำเว็บไซต์ในการตัด background ด้านหลังของรูปภาพนะครับ เว็บ remove dot bg ครับ ถ้าเพื่อนเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยครับ วันนี้สวัสดีครับ